สวัสดีครับพี่น้องพบปะกันกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีกเช่นเคยครับ กับวิถีควายควายของคนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ ตอนค่ำยามแลงพี่น้องอ่าบรรยากาศตอนแลงๆครับปล่อยควาย อ่าหลังจากที่ล่ามกินหญ้าเล็มหญ้ามานะครับ ช่วงนี้ก็ ประมาณ เกือบเกือบหกโมงแลงครับสิบแปดนาฬิกานะครับสิบเจ็ดนาฬิกา กว่าๆนะครับ ก็ได้เวลาปล่อยควายลงมา นอนน้ำแมบน้ำพี่น้องอ่ะ นี่แหละครับหลังจากที่เล็มหญ้ามา จากไป สามโมงแลงนะครับพี่น้องเพราะว่าแดด แดดมันร้อนครับ แดดร้อนประมาณบ่ายสามจังได้ อ่า ปล่อยออกเล็มหญ้า นะครับนี่มันก็เล็มหญ้าตัวใดร้อนก็ลงนอนน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอาก็มอบบรรยากาศ แลงๆให้พี่ให้น้องได้รับชมกันเนาะพี่น้องเนาะอืม ฝากขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับ กับ คนเลี้ยงควายเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่า ช่วงนี้ราคางัวราคาควายก็คือเก่าครับพี่น้อง ลงไปเรื่อยๆนะครับลงอย่างเดียวเนาะ ลงอย่างเดียวเด้อพี่น้องช่วงนี้อ่า อ่าก็บ่เป็นหยังครับสู้ต่อไปพี่น้องเฮา อืมสู้ต่อไปอย่าท้อนะครับ มันลงได้มันก็สิขึ้นได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะอืม ตอนนี้ก็ลงแมบน้ำแน่ เล็มหญ้าแน่นะครับพี่น้อง เอาสู้อีก สองเดือนพี่น้องเมษา มีนาเมษาเอาเข้าฮอดเดือนพฤษภาเดี๋ยวฝนก็ลงมา หญ้าก็สิหลายดอกนะครับพี่น้อง อืมเล็มไปกินเฟืองนำแน่ช่วงนี้นะครับ กินเฟืองพร้อมกินเฟืองกิน เล็มหญ้านะครับหญ้าที่เราปลูกก็กำลังสิได้ตัด ให้กินแล้วนะครับเพราะว่า รอบแรกที่ปลูกนะครับก็คือตัดขยายพันธุ์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝนลงอีกก็สิได้ขยายอีกนะครับพี่น้อง นี่ก็คือ เฮ็ดให้เราสบายขึ้นนะครับ มีหญ้าเราไปไสก็ได้นะครับไปไสกลับมาเราก็ตัดให้ นี่คือความสบายของการปลูกหญ้าเนาะถ้ามีที่มีฐานมีหม้องปลูกหญ้าการเลี้ยงควายนี่ก็คือแนะนำให้ปลูกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ แนะนำให้ปลูกหญ้าเราสิได้สำบาย นะครับสำบายมีหญ้าเพราะว่าควายนี่ก็คือกินแต่หญ้าก็พอแล้วนะครับที่แปลงสวนเรานะครับ บ่มี บ่มีอาหารเสริมเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้กินห้ำบ่ได้กินหัวอาหารนะครับ กินแต่หญ้ากินแต่เฟืองอย่างเดียวนะครับ อ้วนตุอ้วนตุ้ยคือเก่านะครับพี่น้อง นี่ละ อืมเลี้ยงแบบบ้านเฮา เลี้ยงแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะเอาภาพบรรยากาศ ตอนแลงๆ ส่งมอบให้พี่ให้น้องได้รับชมกันคือเก่าเนาะ เนาะพี่น้องเนาะอืมจังใดก็ตามจังใดก็ดีเนาะพี่น้องส่งมอบบรรยากาศความสุข ความเอ่อ สุขความฮักความแพงคือเก่าเหมือนเดิม จากผมพายุเขยผู้ไทเขาวงเนาะพี่น้องเนาะอืมส่งมอบบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ วิถีควายๆของคนเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้ออืมเป็นจั่งใดกะ ส่งมอบกำลังใจให้กัน พี่น้องบ้านเฮาอืมพี่น้องบ้านเฮาเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ พี่น้อง อืมต้นไดฮ้อนกะมุดนะครับ เพราะว่าควายนี่ ต้องมีน้ำนะครับต้องมีน้ำให้แมบอืม ต้องมีน้ำให้แมบนี่ ภาพบรรยากาศ ฮะ นี่ล่ะพี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำยามแลง อืมตอนค่ำยามแลงส่ง ความฮักความแพงส่งความสุข ให้กันนะครับ มณีโคตรนี่สาวสวยประจำคอกของเรา เบิ่งพี่น้องมุด เห็นควายตัวนี้มุดบ่เอาดังลงนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้ เออ ละพี่น้อง มื้อนี้ก็ พบพ้อกันเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปหน้ามื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ผมพายุเขยผู้ไทเขาวงนะครับกะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับอ่าคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขอ่าสู้งานสู้การต่อไปกับพี่น้องผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็สู้ต่อไป นะครับสู้ต่อไป อืมมันลงได้มันก็สิขึ้นดอกเนาะพี่น้องเนาะเอา เอาไว้ส่ำนี้ครับสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทเขาวงกะขอกล่าวคำว่าขอบคุณและกะสวัสดีครับพี่น้องครับ